ปลอดสารพิษจ้ะปลอดสารพิษจ้า มาจ้ะมาเก็บผักนำกันเด้อจ้ะ เก็บผักกันจ้า ดีที่เพิ่นบ่ตัดเบิดนะจ้ะ เก็บเอามีแต่ยอดอ่อนๆจ้ะเบิ่งเนี่ย เก็บผักกันจ้ะเก็บผัก หวานจ้ะอยู่สวนมาชมบรรยากาศจ้า จ้าไปจ้าเบิ่งแน่จ้าพี่น้องคุณ เบิ่งแน่จ้า สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อนพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านจ้ามื้อนี้ก็พามาเล่นอยู่หัวอยู่สวนคือเก่าละจ้ะมื้อนี้นะจ้ะพามาเล่นอยู่หัวอยู่สวน จึงได้ใจเข็ม หลองต่อบ่ได้ละจ้ะ <laughs> หลองต่อบ่เป็นละจ้ะ เก็บเอาผักบุ้งนี่ละจ้ะไปอันไปลวกจำ แจ่ว ลวกกินกับแจ่วจ้ะ เก็บเอาผักบุ้งจ้ะอันนี้คือผักกระเฉดจ้ะผักกระเฉดโคกจ้ะเราก็ต้องมีคลิปสำรองไว้จ้ะ การทำคลิปเราต้องมีคลิปสำรองไว้เนาะจ้ะ คลิปสำรองไว้เนาะจ้ะเพื่อว่ามื้อใดเฮาบ่เบิดจ้ะพี่น้องว่าสิมาเก็บผัก ก็เหลืออยู่ย่อมเดียวนี่ละจ้ะก็พอได้เก็บเบิ่งแน่จ้ะ ได้อันจะได้ จึงได้ใจเข็ม หลองต่อบ่ได้ละจ้ะ <laughs> หลองต่อบ่เป็นละจ้ะ สะเด้อจ้ะพี่น้อง เก็บผักจ้ะเก็บผัก ดอกแคจ้ะดอกแค ดอกดีที่เพิ่นบ่ตัดเบิดนะจ้ะ เก็บเอามีแต่ยอดอ่อนๆจ้ะเบิ่งเนี่ย เก็บผักกันจ้ะเก็บผัก เราก็ต้องมีคลิปสำรองไว้จ้ะ การทำคลิปเราต้องมีคลิปสำรองไว้เนาะจ้ะ คลิปสำรองไว้เนาะจ้ะ เพื่อว่ามื้อใดเฮาบ่ผักกระเฉดน้ำจ้ะแต่ว่าเพิ่นจะเหนียวกว่าผักกระเฉดน้ำแม่จ้ะจะบ่อัน บ่ปานใดแม่จ้ะ แต่ว่าหลายหลายเด้อจ้ะผักกระเฉดน้ำจ้ะแต่ว่าเพิ่นจะเหนียวกว่าผักกระเฉดน้ำแม่จ้ะจะบ่อัน บ่ปานใดแม่จ้ะ แต่ว่าหลายหลายเด้อจ้ะไว้คัก แล้วสิบ่ไว้ให้คนกินเนาะ <laughs> ทั้งถ่ายคลิปไปนำจ่มไปนำจ้ะ จ้ะ นี่จ้ะจังธรรมชาติของแท้เลยจ้ะคุณตัดเกือบเบิดจ้ะเกือบป้าบ่ทัน <laughs> ผู้ตัดก็ตัดไว้คักคัก ตัด ผักกระเฉดเพิ่นอันพัดจะมี กับคือกันมาแบบ มาชมธรรมชาติ ยามมื้อแลงจ้ะ แต่ว่ายามมื้อ <laughs> ก็สิได้เอาลงคลิปยามมื้อเช้าคือเก่าล่ะจ้ะเพราะว่ายังบ่ทันได้มี มึงแน่จ้ะ ตัดแปดเบิดแค่ คนใจดำแค่คำว่าแค่บ่เป็นว่างนะจ๊ะ เพื่อว่ามือใดเฮาบ่ว่างเฮาก็สิมีคลิปลงส่งการบ้านให้พี่มากเนาะจ้ะ ว่างนะจ๊ะ เพื่อว่ามือใดเฮาบ่ว่างเฮาก็สิมีคลิปลงส่งการบ้านให้พี่มากเนาะจ้ะ บ่แม่นผักกระเฉดน้ำเด้อจ้ะนี่เด้อบ่แม่นผักกระเฉดน้ำจ้ะอันนี้ผักกระเฉดโคกจ้ะอันนี้ก็ แต่ว่าผักเพิ่นก็อยากเหนียวแม่จ้ะแต่ว่าหากอันบ่เอาหลายดอกจ้ะเพราะว่าอันเอาไปกินกับป่นตำบักหุ่งเด้อจ้ะแซ่บ บ่แม่นผักกระเฉดน้ำเด้อจ้ะนี่เด้อบ่แม่นผักกระเฉดน้ำจ้ะอันนี้ผักกระเฉดโคกจ้ะอันนี้ก็ แต่ว่าผักเพิ่นก็อยากเหนียวแม่จ้ะไว้คัก แล้วสิบ่ไว้ให้คนกินเนาะ <laughs> ทั้งถ่ายคลิปไปนำจ่มไปนำจ้ะ จ้ะ ดีที่เพิ่นบ่ตัดเบิดนะจ้ะ เก็บเอามีแต่ยอดอ่อนๆจ้ะเบิ่งเนี่ย เก็บผักกันจ้ะเก็บผัก มีคลิปไว้ลงเนาะจ้ะ เอากะถ่ายอัดไว้เนาะจ้ะ การทำคลิปอันขอตัวเก็บผักก่อนเด้อจ้ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ บ่แม่นผักกระเฉดน้ำเด้อจ้ะนี่เด้อบ่แม่นผักกระเฉดน้ำจ้ะอันนี้ผักกระเฉดโคกจ้ะอันนี้ก็ แต่ว่าผักเพิ่นก็อยากเหนียวแม่จ้ะเอิดจ้ะพี่น้องว่าสิมาเก็บผัก ก็เหลืออยู่ย่อมเดียวนี่ละจ้ะก็พอได้เก็บเบิ่งแน่จ้ะ ได้อันจะได้ มึงแน่จ้ะ ตัดแปดเบิด จึงได้ใจเข็ม หลองต่อบ่ได้ละจ้ะ <laughs> หลองต่อบ่เป็นละจ้ะ เราก็ต้องมีคลิปสำรองไว้จ้ะ การทำคลิปเราต้องมีคลิปสำรองไว้เนาะจ้ะ คลิปสำรองไว้เนาะจ้ะเพื่อว่ามือใดเฮาบ่ จึงได้ใจเข็ม หลองต่อบ่ได้ละจ้ะ <laughs> หลองต่อบ่เป็นละจ้ะ มีคลิปไว้ลงเนาะจ้ะ เอากะถ่ายอัดไว้เนาะจ้ะ การทำคลิปว่างเนาะจ้ะ เพื่อว่ามือใดเฮาบ่ว่างเฮาก็สิมีคลิปลงส่งการบ้านให้พี่มากเนาะจ้ะ หวานจ้ะอยู่สวนมาชมบรรยากาศจ้า อากาศไปจ้าเบิ่งแน่จ้าพี่น้องคุณ เบิ่งแน่จ้า ปลอดสารพิษจ้ะปลอดสารพิษจ้า มาจ้ะมาเก็บผักนำกันเด้อจ้ะ เก็บผักกันจ้า มีคลิปไว้ลงเนาะจ้ะ เอากะถ่ายอัดไว้เนาะจ้ะ การทำคลิปอันขอตัวเก็บผักก่อนเด้อจ้ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ นี่จ้ะจังธรรมชาติของแท้เลยจ้ะคุณ ตัดเกือบเบิดจ้ะเกือบมาบ่ทัน ผู้ตัดก็ตัดไว้คักคัก ตัดไว้คัก แล้วสิบ่ไว้ให้คนกินเนาะ ทั้งถ่ายคลิปไปนำจ่มไปนำจ้ะ จ้ะว่างนะจ๊ะ เพื่อว่ามื้อใดเฮาบ่ว่างเฮาก็สิมีคลิปลงส่งการบ้านให้พี่มากเนาะจ้ะ บ่แม่นผักกระเฉดน้ำเด้อจ้ะนี่เด้อบ่แม่นผักกระเฉดน้ำจ้ะอันนี้ผักกระเฉดโคกจ้ะอันนี้ก็ แต่ว่าผัดเพิ่นก็อยากเหนียวแม่จ้ะแต่ว่าหากอันบ่เอาหลายดอกจ้ะเพราะว่าอันเอาไปกินกับป่นตำบักหุ่งเด้อจ้ะแซ่บสะเด้อจ้ะพี่น้อง เก็บผักจ้ะเก็บผัก ดอกแคจ้ะดอกแค ดอกสะเด้อจ้ะพี่น้อง เก็บผักจ้ะเก็บผัก ดอกแคจ้ะดอกแค ดอกแค คนใจดำ แค่คำว่าแค่บ่เป็นบรรยากาศยามเย็นจ้า เฮากะ มาเก็บผักคือเก่าล่ะจ้ะบ่มีหยังหลายจ้ะมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเก็บผักจ้ะเบิ่งแหน่ผักกระเฉดน้ำจ้ะแต่ว่าเพิ่นจะเหนียวกว่าผักกระเฉดน้ำแม่จ้ะจะบ่อัน บ่ปานใดแม่จ้ะ แต่ว่าหลายหลายเด้อจ้ะ แต่ว่าหากอันบ่เอาหลายดอกจ้ะเพราะว่าอันเอาไปกินกับป่นตำบักหุ่งเด้อจ้ะแซ่บหวานจ้ะอยู่สวนมาชมบรรยากาศจ้า จ้าไปจ้าเบิ่งแน่จ้ะพี่น้องคุณ เบิ่งแน่จ้ะแล้วผักกระเฉดน้ำจ้ะ แต่ว่าเพิ่นจะเหนียวกว่าผักกระเฉดน้ำแม่จ้ะจะบ่อัน บ่ปานใดแม่จ้ะ แต่ว่าหลายหลายเด้อจ้ะแค่ คนใจดำ แค่คำว่าแค่บ่เป็น สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อนพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านจ้ะมื้อนี้ก็พามาเล่นอยู่หัวอยู่สวนคือเก่าละจ้ะมื้อนี้นะจ้ะพามาเล่นอยู่หัวอยู่สวน บ่แม่นผักกระเฉดน้ำเด้อจ้ะนี่เด้อบ่แม่นผักกระเฉดน้ำจ้ะอันนี้ผักกระเฉดโคกจ้ะอันนี้ก็ แต่ว่าผัดเพิ่นก็อยากเหนียวแม่จ้ะ มึงแน่จ้ะ ตัดแปดเบ้ออันขอตัวเก็บผักก่อนเด้อจ้ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ แต่ว่าหากอันบ่เอาหลายดอกจ้ะเพราะว่าอันเอาไปกินกับป่นตำบักหุ่งเด้อจ้ะแซ่บสะเด้อจ้ะพี่น้อง เก็บผักจ้ะเก็บผัก ดอกแคจ้ะดอกแค ดอกไว้คัก แล้วสิบ่ไว้ให้คนกินเนาะ ทั้งถ่ายคลิปไปนำจ่มไปนำจ้ะ จ้ะ ดีที่เพิ่นบ่ตัดเบิดนะจ้ะ เก็บเอามีแต่ยอดอ่อนๆจ้ะเบิ่งแหน่ เก็บผักกันจ้ะเก็บผัก มึงแน่จ้ะ ตัดแปดเบิดดีที่เพิ่นบ่ตัดเบิดนะจ๊ะ เก็บเอามีแต่ยอดอ่อนๆจ้ะเบิ่งแน่ เก็บผักกันจ้ะเก็บผัก ผักกระเฉดเพิ่นอันผัดจะมี กับคือกันกระสะเด้อจ้ะพี่น้อง เก็บผักจ้ะเก็บผัก ดอกแคจ้ะดอกแค ดอกบรรยากาศยามเย็นจ้า เฮากะ มาเก็บผักคือเก่าล่ะจ้ะบ่มีหยังหลายจ้ะ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเก็บผักจ้ะเบิ่งแน่แค่